เวลา 17:50 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายขวัญแก้ววัชโรทัยและพลตรีหญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรทัย นายขวัญแก้ววัชโรทัยเกิดเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2471 เป็นบุตรของพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียนและท่านผู้หญิงพัวอนุรักษ์ราชมนเทียนสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบรียนได้เป็นนักเรียนทุนส่วนพระองค์สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าไปศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาเกียรตินิยมด้านการบริหารโรงแรมจากโรงเรียนวิชาการโรงแรมโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์สาขาวิชาการบริการวิชาการครัวและวิชาบริหารสาขาบัญชี หลังจากเดินทางกลับประเทศไทยในปี 2493 ได้เข้ารับราชการที่สำนักพระราชวัง ด้วยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถทุ่มเทกำลังกายและกำลังสติปัญญาถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาโดยตลอดจึงได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิรองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายกิจกรรมพิเศษสำนักพระราชวัง นายกและประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานกรรมการบริหารและผู้จัดการโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์โดยตำแหน่งสุดท้ายคือที่ปรึกษาส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับพลตรีหญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรทัยโดยเป็นคู่สมรสพระราชทานคู่แรกในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีบุตร2 คน นายขวัญแก้ววัชโรทัยถึงแก่อสัญกรรมเนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2560 สิริอายุ 88 ปี พลตรีหญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรทัยเกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2470 เป็นบุตรีของหลวงพิสัยสารคุณและนางพิสัยสารคุณสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศิริราชและประกาศนียบัตรอายุรศาสตร์เขตร้อนและสุขวิทยาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูกายภาพบำบัดภายหลังเกษียณอายุราชการจากกระทรวงกลาโหมได้อุทิศตนช่วยเหลืองานการกุศลต่างๆอาทิช่วยราชการแพทย์ด้านเวชศาสตร์การฟื้นฟูกายภาพบำบัดกองแพทย์หลวงสวนจิตรลดาสำนักพระราชวังแพทย์อาสาสมัครมูลนิธิทางการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์สมาชิกแพทย์สตรีแห่งประเทศไทยและสมาคมแพทย์ในพระบรมราชูปถัมภ์แพทย์อาสาสมัครมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง นอกจากนี้เคยได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติประเภทบำเพ็ญประโยชน์ในวันแม่แห่งชาติประจำปี 2537 โดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศพลตรีหญิงเป็นกรณีพิเศษ พลตรีหญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรทัยถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิตณโรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2561 สิริอายุ 91 ปี